ไม่โดนหรอกพี่อ่อนแค่ไปสองรอบแรกนี่ไงเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
ล้อใหญ่มาก
พร้อมยัง
โอ้ยแค่นี้กระจอกสบายไม่มีทางโดนหรอกเนาะ
แต่หนูว่างานเนี้ยมีคนหัวโนแน่
โอ้ยไม่โดนหรอกเดี๋ยวพี่อ่ะทำสเต็ปให้ดู
เออเดี๋ยวก็รู้มาเลยพี่ชิวมานั่งเลย
พี่ให้แพ้มันดีกว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดู
น้องว่าไม่น่ารอด
เอาเลยพี่พร้อมแล้วแต่พี่โชว์ไม่โดนสักกระดอก หลบแบบดิจิตอลรู้จักป่ะ อ่ะเอาเลยมา
ขี้โม้จริงๆเลยพี่ชิวเนี่ย
พร้อมยัง
พี่อ่ะพร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีกมา
ปล่อยแล้วนะ1 2 3
นี่เป็นไงนี่พี่บอกแล้วพี่อะโคตรเก่งเลยเห็นปะไม่โดนสักกระดอกวันนี้ไม่ได้กินพี่หรอกนี่ให้หัวโนไม่มี พี่อะไม่หัวโนหรอกนี่
ตบทิปก็ได้ฮะคนเรา
นี่เห็นไหมนี่พี่อะใช้ตะเบาแล้วนี่นี่หลบนี่นี่นี่เห็นป่ะพี่อย่างเก่งเห็นป่ะเนี่ยหลบได้อีกแล้ว
พี่ชิว ยังไม่ทันจะปล่อยเลย
อ้าวอ๋อพี่ซ้อมไม่เฉยวอร์มไงวอร์มก่อน
โมเก่งจริงๆเลยพี่เรา
เดี๋ยวคอยดูรอบเนี้ยเอาจริงแล้ว
เอาเลยแล้วรอบนี้พี่เชื่อของจริง
เร็วเลยปิดตาเลย
อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวดูมันจะไม่โดนสักกระดอกมา
1 2
นี่ นี่
เอ้ย
โคตรเก่งเห็นไหมนี่ โอ้ย โอ้ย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 เจ็บ
ว้า ยโดนแล้ว
นั่นไง ดีนะที่เฉียว
พร้อมยังต่อเลยนะ
มาเลย น้ำขิงว่าแต่แม่ชีต้าหายไปไหนอะเนี่ยก็ฝนตกแล้วเนี่ยพี่ไม่เห็นกลับบ้านมาเลย
ไม่รู้ดิไปไหนกันก็ไม่รู้หายกันไปตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับมาเลย น้องรู้ไหม
น้องก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวห้องกลับมาเองแหละมาเอาเลย
โอ๊ยหลบมือหลบมือโทษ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 
ตั้งใจปะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษ
โห
เลยปิดตาปิดตา
มา นี่ ไม่โดนหรอกพี่อ่อนให้มันสองรอบแรกนี่ไงเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ช่วยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
ล้อใหญ่มาก
เจ๋งปะล่ะ
อะไรอ่ะชีต้า
มันคืออะไรอ่ะเนี่ยโคตรเท่เลยอ่ะ
เขาเรียกว่า Trotto MonoWheel อะ
โหโคตรเจ๋งเลยอ่ะแต่ก็ขี่เมฆมา มันดูขับนุ่มมากเลยอ่ะ
เจ๋ง
โอ้ย ขิงอีกแล้วนะโหย
เฮ้ยขอโทษพี่ชิวมันกำลังตะลึงอ่ะ
แม่ซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่แม่ซื้อมาให้เล่นแม่เห็นน่ะมันสวยแล้วมันก็เท่ดีแล้วเรายังไม่มีเล่นเลยแม่ก็เลยซื้อมาให้เล่น
โหฝนตกอีกแล้วนี่ก็ไม่ได้ไปขี่เล่นกันเลยอะดิ
ก็นั่นนะสิดูเว้ยฝนตกอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปลอง
แล้วชีต้าขี่เป็นด้วยเหรอ
ก็ลงมาหลายทีเหมือนกันนะพี่ชิวตอนที่ไปเล่นในร้านอะแล้วว่าแต่พี่ชิวเล่นอะไรกันอยู่อะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะน้ำขิงอ่ะลากพี่มาเล่น
ไปเจอมาใน TikTok อ่ะมันน่าสนุกดีเลยไปลากพี่ชิวมาเล่นชีต้ากับแม่มาเล่นด้วยกันไหม
เล่นเลยแม่รับรองหัวโนแน่
ไม่เอาอะเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนชีต้าไปเล่นเถอะ
มาชีต้ามาเล่นกัน
เอาดิพี่ชิว
มาเร็วมาเร็ว
เออมารักกันเต็มที่เลย
อ่ะเล่นเล่นกันนะแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
ได้แม่
ได้แม่
มาติดเลย
เร็วเร็วเร็วนั่งนั่งนั่ง
แป๊บๆทดสอบก่อนนี่กี่นิ้ว
ได้เหรอ
เออ5 นิ้วไป เอายัง
ได้
1 2เอ้ยโอ้โห
เอา
เอาหลุดเลย มาเลยพี่ผูกแม่